สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่สนามยิงปืนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มีกระสุน เก้ามมที่เป็นหัวยางแบบนี้นะครับ ก็พอดีว่าผมจะ อยากจะรู้ว่ากระสุนหัวยางแบบนี้เวลาถ้าเรายิงใส่ ในวัตถุ วันนี้ก็จะมีหัวกระหล่ำนะครับ อันนี้แฮปแม่บ้านมาเลย อยากจะรู้ว่ามันยิงเข้าไปแล้วเนี่ย จะเข้าหรือไม่เข้า ถ้าเข้าจะเข้าลึกขนาดไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองยิงดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน ด้านในสนามเลยครับ โอเคครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะเดินถอยหลังไป ห้าเก้านะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาลองยิงกระหล่ำด้วยกระสุน เก้ามมหัวยางหรือหัวพลาสติกเนี่ยนะครับ หนึ่งนัดครับ เดี๋ยวมาดูครับ โอ้ ผมว่า ไอ้กระสุนเก้ามมหัวยางเนี้ย อันตรายเลยนะครับเนี่ยดูจากรอย ที่กระสุนเข้าไปครับ จะเห็นเลยครับว่า เป็นทาง ลูกกระสุนแหวกออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวยิงอีกหนึ่งนัดดูครับเก้ามมหัวยาง ลองดูครับ โอ้โห ไปตามดูผลงาน เป็นรูเลยนะฮะ หัวกระสุน หัวยาง ทะลุออกไปเลยครับ ทะลุหัวกระหล่ำออกไปเลย รูด้านหลัง โอ้ อันตรายนะครับเนี่ย ไอ้เก้ามอหัวยางนี่อันตรายมากเลยครับยิงยังไงเข้าแน่นอนครับ ถ้าหัวกระหล่ำแข็งขนาดนี้ ผมว่าจุดสี่ห้าเนี่ยต้องกระจุยแน่ๆ จะพยายามยิงต่ำยิงต่ำๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกระสุน มันจะ กระเด้งกลับมาขออนุญาตใส่แว่นครับ อ่ะ ลองดูจุดสี่ห้าให้มันระเบิดไปเลย โอ้ย ปรากฏว่า ไอ้กระสุนจุดสี่ห้าเนี่ย มัน ทะลุออกไปเลยครับ มันเหมือนกับว่ามันเร็ว เร็วกว่ากระสุนยางของเก้ามม มันทะลุออกไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองตามหากระสุนยางเก้ามมดูว่าเจอไหม โอเคครับก็เมื่อกี้ เมื่อกี้เราก็ทดสอบไปแล้วนะครับเก้ามม หัวยางหัวพลาสติกอย่างเงี้ยครับ ก็ เฮ้ยนี่ไง นี่ไงครับพี่พี่ นี่ไงเจอแล้วครับนี่หัวยางโอ้เมื่อกี้เดินตามหาไม่เจอ นี่อะไรครับ หัวยางที่ยิงออกไปครับเนี่ย เออเดินตามหาไม่เจอครับมาเจอที่พื้นด้านหน้า นี่แหละครับกระสุนที่ยิงออกไป ก็ปลอกกระสุนก็จะเป็นปลอกตัวนี้ครับ เก้ามมหัวยาง แต่ก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่ายิง ไอ้ยิงหัวกระหล่ำแล้วเนี่ย ก็ยัง รุนแรงครับรุนแรงออกมาแล้วก็คือดูรุนแรงเลยครับ อืม แต่ก็ อาจจะไม่ทำให้ถึงแก่ชีวิตแต่ก็บาดเจ็บแน่นอนครับต้องบาดเจ็บแน่ แต่อาจจะไม่ถึงชีวิต หรือเปล่านะครับก็ไม่รู้ เออ โอเคครับ ตามที่รับชมไปเลยครับ สวัสดีครับ